สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว Celerio รุ่น GX ครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นรุ่นท็อปครับผม แต่ว่าปัจจุบันนะครับ ราคาเหลือไม่ถึง สี่แสน บาทแล้วนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ มีส่วนลดให้ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่าสเปคตัวรถรุ่นท็อปนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้เราบ้าง ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Celerio รุ่น GX ครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด หนึ่งพัน ซีซีนะครับ หกสิบแปด แรงม้ารองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็ อี สิบ ครับผม ก็ มีความอัตราประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม สำหรับ Celerio นะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับผม แล้วก็จะมีตัวกระจังหน้านะครับที่ตกแต่งด้วยวัสดุเป็นแบบโครเมียมนะครับผมไฟตัดหมอกจะยังไม่มีมาให้นะครับ แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ สำหรับบริเวณด้านข้างนะครับล้อของ Celerio นะครับรุ่นท็อปนะครับจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบสี่ นิ้วครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่บริเวณข้างตัวรถครับผมหูกระจกมองข้างนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะพับนะครับ เราจะต้องใช้มือนะครับ แต่ว่าถ้าการปรับมุมมองนะครับ หรือว่าองศาของกระจกนะครับ เราสามารถปรับผ่านเอ่อด้านในนะครับ ตรงแผงควบคุมนะครับ ข้างประตูได้ครับ ภายในรถครับผม แล้วก็คิ้วกันสาดผมก็จะมีการแถมติดตั้งเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าเน้นเป็นส่วนลดนะครับรถจะไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มนะครับ แต่ว่าเราจะมีของแถมพื้นฐานนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ เพิ่มเติมไปให้ครับผม สำหรับในส่วนของบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบฮาโลเจนครับผม แล้วก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ผมก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องถอยหลังติดไปให้กับลูกค้าด้วยครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะไม่มีกล้องถอยนะครับ แต่ว่าผมมีการแถมติดตั้งเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระบริเวณด้านหลังของ Celerio นะครับ เอออันนี้ถาดปูท้ายผมก็มีแถมไปให้กับไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม สำหรับบริเวณพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของ Celerio นะครับ เราสามารถพับเบาะด้านหลังลงไปได้นะครับ ในอัตราส่วน สี่สิบต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับลูกค้าได้ครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ Celerio เขาก็จะมาพร้อมกับ เอ่อยางอะไหล่ด้วยนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรงมาให้ด้วยครับ ส่วนใหญ่นะครับรถที่ราคาแพงๆนะครับ หรือว่าเป็นรถที่อีกระดับหนึ่งของ Celerio นะครับ จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะครับ จะมีเป็นชุดซ่อมยางนะครับ แต่ว่า Celerio เขาก็ยังมีความคุ้มค่านะครับ มีชุดซ่อมยาง ไม่ใช่ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่ะกุญแจของ Celerio นะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับสำหรับรุ่นท็อปครับแล้วก็รุ่นรองท็อปก็จะเป็นรีโมทเหมือนกันครับผมเออ <laughs> นั่นแหละครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในของรถ Celerio กันต่อเลยครับผม สำหรับ Celerio รุ่น จี เอ็กซ์ นะครับรุ่นท็อปจะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วครับตัวจอจะรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับผมแต่ว่าจะไม่มีกล้องถอยนะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าผมแถมตัวกล้องถอยเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็ฟรีนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ก็จะต้องเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี เท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้านะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ต้องการเบาะผ้านะครับอยากจะทำเป็นเบาะหนังนะครับก็สามารถทำเป็นเบาะหนังได้นะครับผมผมก็มีบริการจัดทำให้นะครับผม สามารถเลือกออกแบบได้เลยนะครับในส่วนของเบาะหนังครับผมแล้วก็ในส่วนของบริเวณแผงข้างประตูนะครับก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับกระจกนะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยครับผมแล้วก็จะมีปุ่มที่เป็นกลมๆนะครับใช้สำหรับปรับมุมมององศาของตัวกระจกมองข้างได้ครับ สำหรับตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ครับผมสำหรับปุ่มใหญ่ๆด้านบนนะครับที่เป็นสีแบบเงินเงินโครเมียมนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนเกียร์ครับแล้วก็ปุ่มเล็กๆด้านล่างถัดลงมานะครับจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดโหมดสปอร์ตครับเวลาเรากดไปนะครับมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปตัว S ครับผมข้างๆตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะครับตรงบริเวณหน้าปัดเออเวลาเรานั่งคนขับมันจะมีหน้าปัดอยู่ครับก็คือมันจะมีตัว S บอกอยู่ตรงบริเวณเกียร์นะครับแล้วก็ปุ่มเล็กๆด้านข้างของเออเกียร์นะครับก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม Shift Lock นะครับผมอยู่บริเวณด้านล่างซ้ายนะครับผมด้านบนครับ ปุ่มนี้นะครับจะใช้สำหรับ กดค้างไว้นะครับแล้วก็ลากเกียร์มาที่เกียร์ N นะครับเป็นเกียร์ว่างได้ครับก็คือเราไม่ต้องสตาร์ทรถครับเราสามารถกด ปุ่มนี้นะครับเพื่อลากเกียร์ให้เป็นเกียร์ว่างได้ครับสามารถใช้ตอนที่ลูกค้าจอดรถขวางทางหรือว่าจอดรถในห้างนะครับหรือว่าจอดรถตามตลาดนัดนะครับให้เขาเข็นรถเราได้แบบนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับพวงมาลัยนะครับก็สามารถปรับระดับได้นะครับก็จะเป็นปรับระดับขึ้นลงนะครับผมแต่ว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้นะครับผม ก็ปรับไม่ยุ่งยากครับแค่ดึงสลักแล้วก็ดันสลักกลับเข้าไปนะครับ สำหรับในส่วนของหน้าปัดนะครับก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดรอบเครื่องยนต์มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับรุ่นท็อปครับแต่ว่ารุ่นรองท็อปจะไม่มีนะครับผม ก็ จบการรีวิวไว้ประมาณเท่านี้นะครับผมถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับผม สำหรับ Celerio รุ่นท็อปนะครับจะราคาเหลืออยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม ไม่ถึงไม่ถึง สี่แสน นะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับรถมีจำนวนจำกัดนะครับผมจะอยู่ที่ Suzuki BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมเท่านั้นนะครับผม Suzuki Chonburi by Garfield เซการ์ฟิลด์เท่านั้นนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถซูซูกิทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจะทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมผมก็จะอยู่ที่สาขา BNT อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ Suzuki Chonburi by Garfield เซลการ์ฟิลเท่านั้นนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ